ขายของมือหนึ่งไม่มีคนซื้อเว้ย แม่งเขาบอกว่าถ้าน้องขายของที่น้องใช้แล้วพี่จะซื้อ แล้วฝนแม่งต้องมานั่งเดินนั่งวิ่ง น้ำหนักลงเลยเนี่ย อยากได้เงินเนาะ ก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ย กูใส่ของชิ้นนี้จริงๆนะแล้วกูใช้จริงๆนะรู้ป่ะ พอเราไม่มีรูปหรือ อะไรให้เขาเหมือนเชื่อว่าเราแบบเฮ้ยอีนี่ใส่ของที่ กูสั่งนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อเขาบอกเฮ้ยแล้วถ้าน้องโกหกอะบอกพี่หนูไม่ได้โกหก ไอ้เราก็ต้องบอกเอางี้แล้วกันพี่เดี๋ยวหนูมีรูปตอนใส่นะคะแล้วก็ตอนเดิน เออ เนี่ยชีวิตฝนแม่งเป็นอย่างเงี้ยเว้ย ก็เลยแบบ เวลาเขา request ของมือสองใช่ป่ะผมก็จะบอกว่าเฮ้ย ถ้าฝนจะใส่ฝนขอเลือกแฟชั่นของฝนเองนะเว้ยฝนมีสไตล์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ย ขอเป็นเสื้อยืดอย่างเดียวนะแต่อย่างแบบถ้าเป็นของแบบ พวกแบบเหมือน แฟชั่นอะไรที่เขาส่งมาให้เราอะ ให้เราแบบเฮ้ยต้องใส่ตัวนี้ตัวนี้นะฝนไม่เอาเพราะว่ามันไม่ใช่สไตล์เราเข้าใจปะอย่างเช่นกระโปรงแดงแป๋นเลยเฮ้ยกูไม่ได้ถูกโฉลกกับสีแดงเข้าใจปะเราก็เอางี้แล้วกันพี่หนูมีของมือสองให้พี่ เลือกนะคะที่จะเอฟกันก็คือเสื้อยืดพี่ระบุสีมาได้ว่าจะให้ใส่ตัวไหน อันนั้นน่ะได้มันหาซื้อได้ง่ายมากนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าฝนทำไมถึงใส่แต่เสื้อยืดบางคนก็มองว่าแบบอุ๊ยผู้หญิงคนนี้แต่งตัวบ้านๆไม่มีสไตล์ขอโทษนะฝนนะเป็นคนมีสไตล์นะเว้ย เป็นคนที่มี taste พอสมควรแล้วก็เป็นคนที่เป็นสายแฟชั่นที่เปรี้ยวจี๊ดอะเอาตรงๆเลยนะถ้าใครเคยเห็นฝนขายของในร้านจิวเวลรี่นะคุณก็จะเห็นว่าแบบ ฝนแม่ง คือแซ่บอะเข้าใจปะ การแต่งตัวแต่กูต้องมานั่งใส่ เสื้อมิดชิดแบบเรียบร้อยอะ ก็เพราะว่างานพี่มันอยู่ในรูปแบบงานด้วย